สวัสดีเช้าวันที่สี่ วันนี้ต้องบินกลับไทยแล้ว แต่ตอนเช้าเรามาหิ้วป๊อปมาร์ทเป็นตัวตัว สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ที่มันเป็นรูปเป็ดอ่ะ ที่ปากเป็นเป็ดอ่ะ มีเป็นคู่ มีอยู่สองคู่ ใครอยากได้ ดี เอ็ม มาเลยครับผม กลับไทยแล้ววันนี้ มาเที่ยวสิงคโปร์สนุกมาก เดี๋ยวไปแพ็คของก่อนไปละ ครับเรากำลังจะแพ็คของป๊อปมาร์ทกลับประเทศไทยแล้ว
ไปแล้วค่ะ
bye bye สิงคโปร์แล้ว
บ๊ายบายสิงคโปร์
กลับไทยครับ เราไปไหนต่อ ไม่บอกอีกแล้ว ไม่บอกตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายเลยเนี่ยถึงสนามบินเป็นที่เรียบร้อยกำลังจะเอารถไปเข็นของต่อ
ตรงเนี้ยอยู่ตรงเนี้ย
ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ เจ แอนด์ ที ไม่ใช่ J เล่ไม่ใช่ เจเวลครับ จะไป จะไปดูอะไรเขียน เจเวล ไม่บอกอีกแล้ว ไม่บอกทางทริปเลยนะเราจะไปดูน้ำตกครับที่มันเป็น เป็นน้ำตกวงกลมลงมา สวยไหม
สวย
แต่คนเยอะมากนะไม่เหมือนในรีวิวเลย ดูดิ คนเต็มเลย <laughs> เป็นไงความรู้สึกที่ได้เจอน้ำพุ
ก็สวยดีแต่ก็เสร็จแล้ว
ถ่ายแค่แป๊บเดียวเองอะแต่คนเยอะมากไม่เหมือนในรีวิวเลยคนในรีวิวมีน้อยมาก
ปากติด
ก็ดูเอาซีดไหม ไปหาข้าวทานกันฮะ
เหมือนวาซาบิอ่ะ อ้าว
สั่งเป็นตัวเลยเหรอครับ
ไม่ต้องหลอดนะ ไม่ต้องหลอดนะ
Five minutes later.
เนี่ยครับ ข้างบนที่บอกว่าจ่ายเงินเข้าแล้วก็จะได้ถ่ายรูปเลยไม่มีคน ก็ประมาณนี้แหละครับ อยู่ข้างบนสุดเลย อันนี้ ชั้นข้างบนนะครับ ข้างบนเชือกนี้น่าจะจ่ายเงินเข้าเหมือนกันนะครับทุกคน ใครที่จ่ายเงินเข้าน่าจะได้เล่นตรงเนี้ย ดูคน ข้างล่างเยอะมาก ดูคนข้างล่างดิเยอะมาก ตอนนี้เราอยู่ข้างล่างสุด เราลงมาถ่ายตรงที่เราบอกว่าเมื่อกี้คนเยอะที่สุดข้างล่างอะลงมาถ่ายให้ดูว่า มันมีอะไรสวยงามหรือไม่ ทำไมคนถึงเยอะ Enjoy ไหม อืม ตอนนี้สี่โมงสามนาที กำลังจะไปขึ้นเครื่องแล้ว เดี๋ยวจะไปขึ้นเครื่องแล้วครับทุกคน จะไปขึ้นเครื่องแล้ว ทริปนี้มากับฝนจริงๆด้วยมืดมาเลยกำลังจะกลับ ขอให้ฝนหยุดตกเถอะไฟหกโมงหนึ่งทุ่มเนี่ย โหมืดแล้วอ่ะ ฝนตกหนักมากที่สิงคโปร์ไฟบินกลับอือหือ ขอให้ฝนไม่ตกเถอะมันจะได้ไฟไม่ดีเลย โคตรมืดอ่ะข้างนอกอ่ะ ขอให้ฝนหยุดตกเถอะขอร้องขอร้องขอร้อง please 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 เชม หมดแรงจะเดินต่อ รอเข้าไฟ รอเข้าเกตครับยังไม่ถึงเวลาต้องนั่งรอ ฝนตกขอให้ฝนหยุดเถอะเอา
เอาไปย้อนดู
เฮ้ยจะได้กลับไทยแล้ว เรื่องข้ามเวลา
เสียไปข้างหลัง คุณไปข้างข้าง โอ้ย ยอมเอออี เข็มมีแพ้เข็มเอาลง เข็มมีแพ้
Two thousand years later.
ตอนนี้เข้าเกตเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับฝนหยุดตกเรียบร้อยแล้วฟ้าเริ่มโปร่งแล้วตรงนู้นฟ้าเริ่มโปร่งแล้วแต่ตรงนู้นยังมืดอยู่แต่ ไม่น่าไม่น่าตกกันแหละ เดินทางปลอดภัยครับผม ขอให้ท้องฟ้าสว่างกว่านี้เถอะ มืดเชีย นั่งรออีกสักหนึ่งถึงสองชั่วโมงครับผม Goodbye Singapore Delicious แปลว่าอร่อย ขอตัวไปกินก่อนนะครับ